ก็ตอนแรกอะกูอยากเป็นเพื่อน แต่ตอนเนี้ย กูอยากเป็นแฟนแล้วอะ
ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้า ไม่ต้องยอมไม่ขอร้องนะคำว่ารักนะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
งั้นเล่นเกมกัน
เกมอะไรยังไม่เล่นไม่เอา
มึงต้องเล่น กูบังคับ
นี่มึงจะเล่นให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
เวลาที่มึงนึกถึงคำว่าปีอะ มึงนึกถึงอะไรวะ
สิบสองเดือนสามร้อยหกสิบห้าวันห้าสิบสองสัปดาห์ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง
แต่สำหรับกูอะ มันคือปีที่อยู่ตรงหน้า ปีที่เป็นชื่อเล่นของ ปฐวี เวลาที่นึกถึงคำว่าปีอ่ะ กูจะนึกถึงมึงเสมอ แล้วมึงอ่ะ เวลานึกถึงคำว่าหมอก มึงนึกถึงอะไรวะ
เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
ก็ อีขี้แกล้ง อย่าจับหัวกู
เอางั้นเหรอ
ไอตัววุ่นวาย
กูอยากมาขอให้มึงยอมเป็นเพื่อนกู
ชาตินี้กูไม่ยอมเป็นเพื่อนมึงแน่นอน
งั้นกูไม่ขอมึงเป็นเพื่อนก็ได้ กูจะขอมากกว่านั้น
โนมึงห้ามขออะไรทั้งนั้นเลย
เจ้ากรรมนายเวรคู่แข่ง
พี่มันอยากขอถ่ายรูปด้วย
เฮ้ย หมอกไม่เอากูเขิน
แล้วก็
มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ย ดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะ มึงห้ามทิ้งกูนะ เพื่อน
ไม่มีคำว่าแฟนเลยเหรอ
มึงเคยบอกกูไว้ว่า ถ้ากูยังไม่พร้อมจะเป็นอะไรกับมึงอะ ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ มึงจะข้ามขั้นได้ไง
ก็ตอนแรกอะกูอยากเป็นเพื่อน แต่ตอนเนี้ย กูอยากเป็นแฟนแล้วอะ
ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้า ไม่ต้องยอมไม่ขอร้องนะคำว่ารักนะอยู่ตรงนี้ไม่ไกล เธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
Baby, can't you see? Baby, can't you see?
ทำไมมึงถึงชอบกูวะ
กูชอบเวลาที่มึงหงุดหงิดอะ มันตลกดี
มึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องขยับมึงไม่ต้องหายใจ
และกูก็ชอบเวลาที่มึงพยายามจะเก๋า แต่จริงๆแล้วมึงมันกาก
นี่ มึงคิดว่ามึงเจ๋งนักเหรอไอสัตว์มึงแม่งเนิร์ดว่ะแค่ปีสองใครก็รู้เรื่องพวกนี้กันวะ
มันอาจจะฟังดูไม่เข้าท่านะเว้ย แต่เวลามึงตั้งใจทำอะไรแล้วอะ มันเท่ดี กูว่า เซโรโทนินกูทำงานทุกครั้งที่อยู่ใกล้มึงว่ะ และที่สำคัญนะเว้ย กูชอบไฟที่หูมึง
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย แค่นั้นเองเหรอ มึงชอบกูเพราะเหตุผลแค่นั้นเนี่ยนะ คือ ยังไงเดีย กูไม่คิดว่ากูจะเป็นคนที่ ถูกชอบอะ กูไม่ได้ popular แล้วกูก็เซ่อๆเด๋อๆด้วย หรือว่ามึงมาชอบกูตอนกูเปลี่ยนลุค
กูมีอะไรให้มึงดู และกูอยากจะบอกมึงว่า ทุกครั้งที่กูอยู่กับมึงอะ ใจกูเต้นแรงทุกครั้งเลยนะเว้ย กูมีความสุขทุกครั้งที่อยู่กับมึง แล้วมึงอะ ตอนอยู่กับกูแล้วรู้สึกยังไง รู้สึกดีหรือเปล่า